เป็นไงทำเก่งปะ
กายเราว่าเรา เราเลิกกันเถอะวะ คือเราไม่ได้รู้สึกกับแกขนาดนั้นแล้วอะ ขอโทษนะ
หืม เลิกส่องกันแล้วไอ้สัส คนเขาเข้ามาจีบมึงตั้งเยอะแยะมึงกล่องดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออน่ากูก็แค่ดูว่าชีวิตช่วงนี้เขาเป็นไงบ้าง
โอ้ยมันจริงไงมันจริง ผมอ่อนได้แล้วเพื่อน
มามึงกับกูไปตอนไม่ละเดี๋ยวสาย
ไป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 
พวกเราไปซ้อมมาเป็นไงบ้างวะ
มึงเล่นโคตรหนัก เอาไอ้หมอก มึงไปไหนเนี่ย
เปล่าอ่ะกูว่าจะไปซื้อของซะหน่อย แล้วมึงอะไปไหน
กูกูจะไปซ้อมบาสนี่นี่ไอ้กายเพื่อนกู
เดี๋ยวบอก
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องรีบไปละ ไปไปเจอกันเพื่อน
เจอกันเจอกัน ไปไปกัน
เดี๋ยวกลับหอแล้วนะ
โอเคกลับดีๆเจอกันบาย โอเคครับ อ้าวน้ำชา กินข้าวยัง
กินแล้วแล้วกายอ่ะกินข้าวยัง
ยังไม่กินเลยอ่ะกายหมดแต่ตั้งค่ากล้องอยู่
ขยันมากวันนี้ถ่ายแบบไหนบ้างอ่ะ
แบบน่ารักน่ารักสดใสสดใส
หมายถึงเราใช่ปะ
หมายถึงแบบนะ
<laughs> ล้อเล่น
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแหละ
พร้อมแล้วก็ไป
โอเค
เริ่มเลย หนึ่งสองสาม
เปลี่ยนท่าปะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราหันด้านนี้มั้ง
อันนี้เหรอโอเค
ใช่ใช่ หนึ่งสองสาม ขอหน้าสดใสครับหน้าสดใส
โอเคหนึ่งสองสาม
ยิ้มครับยิ้ม หนึ่งสองสาม โอเคครับเดี๋ยวน้ำชามาดูรูปจากกล้องเราดีกว่าเพราะในมอนิเตอร์สีมันเพี้ยนนิดนึง
โอเค
โอ้ นี่
<laughs> ชอบรูปนี้อ่ะ น่ารักมาก กายถ่ายรูปสวยอ่ะ <laughs> เป็นไร
เปล่า หมอก หมอก เรื่องมันก่อนอ่ะกายขอโทษนะ อย่าน้อยใจดี ไปไปไปเดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวเดี๋ยว หมอก เราเลยจะบอกอ่ะ คือเราชอบหมอกอะ
จริงๆหมอกก็ชอบกายมาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่ที่สนามบาสเนาะ
จริงดิ ไม่รู้เรื่องเลย เป็นแฟนกับกายนะ